สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้บ่ได้พาลงสวนเด้ มื้อนี้พาเข้าครัวค่ะ สาวส่าพามาเบิ่งมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ เข้าครัวเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้เฮ็ดเมนูสองประเทศเลยค่ะ <laughs> เฮ็ดทั้งของเยอรมัน ทั้งของไทยอีสานบ้านเฮาพร้อมนะคะเนาะ แล้วก็สาวส่าสิให้เบิ่งผักที่สาวส่าไปเก็บมาค่ะ มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ เบิ่งผักก่อนเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นหมากซูกินี หมากมะระ เก็บมาแล้วมันก็ <laughs> กินบ่ทันมันก็เหลืองค่ะ หมากแตง หมากบวบงู หมากบวบหวาน สิเอามาผัดไข่ หมากแตง แตงลาย สิเอามาตำค่ะ แล้วก็ผักซุมนี้ค่ะ มีผักแพว ผักขาวทอง ผักชี ผักหอมป้อม ผักชีไทย ผักชีลาวล่ะ ผักหอมบั่ว หมากเขือ หมากเขือที่ได้กินนี่บ่แม่นของเจ้าของเด้อจ้า ของพี่เพิ่นค่ะ ขอบคุณที่ให้มานะคะเนาะ ผักก็ประมาณนี้ อานะกินเฮามื้อนี้ค่ะ อันสาวส่าต้มหนังหมูอยู่ค่ะ สาวส่าสิเฮ็ดลาบหมูเจ้าของน่ะ แล้วนี่ก็หม่าข้าวไว้อยู่จ้า หม่าข้าวสินึ่งข้าว อันนี้ของเจ้าของ แล้วก็สิเฮ็ดลาบหมูเนาะ ส่วนอันนี้เป็นของสามี อันนี้ก็คือ คันสิว่าอันซอสสปาเกตตี้ก็ได้เด้อค่ะ อันสาวส่าเฮ็ดเองเลยเด้พี่น้อง เฮ็ดเองตั้งแต่แบบเอาเก็บมะเขือเทศมาแต่สวนเลยค่ะ แล้วก็มาปั่นบด ปั่นปั่นปั่น แล้วก็มาเฮ็ดใส่หมู แล้วก็ปรุงตามใจชอบ ที่จริงสามีลาวก็สิกินกับเส้นสปาเกตตี้ หรือว่าเส้นอันของลาวนั่นล่ะ บัดทีนี้ลาวมีอันนี้ ลาวก็เลยสิกินกับอันนี้ อันนี้ก็สิ คันแม่นสิว่าเกี๊ยวก็ได้เนาะ เอิ้นว่าเกี๊ยวเนาะ เออ จั่งซี้น่ะค่ะ มันก็นี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้อยู่ครัว ผักก็งาม สะออนผักหลาย กินก็บ่ทันบัดเนี่ย <laughs> ค่ะ วันนี้สาวส่าก็มาให้เบิ่งเนาะ อยู่ในครัว เฮ็ดแนวกิน ปัดกวาดเช็ดถูค่ะ สาวส่าก็ต้มหนังหมูเปื่อยๆ แล้วก็สิลวกหมู แล้วก็สินึ่งข้าว เออ บักพริกก็หัวก็ขั่วมื้อเช้านี้ พริกเบิด ขั่วบักพริกแล้ว ก็เลยอยากกินลาบซั้นเด้บัดเนี่ย เออ เนาะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มาให้เบิ่ง โอ้ย มีแนวให้เบิ่งอีก <laughs> ผักแพว เก็บมาแล้ว เก็บมาแต่สวนมากินแล้วแม่นบ่ ก็บ่ถิ่ม ก็ซำใส่น้ำไว้ค่ะพี่น้องค่ะ โป่งขึ้นมางามคือเก่าบัดเนี่ย แต่ว่าสาวส่าว่าสิลองถิ่มมันไว้จั่งซี้เบิดปีนะคะ ลองถิ่มมันไว้จั่งซี้นะคะ เบิดปี มันว่ามันสิรอดหนาวบ่ แช่น้ำไว้นะคะ เนาะ ซุมอยู่สวนมันกะรอดแน่บ่รอดแน่ค่ะ คุมดีๆ มันก็รอดนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันเพียงส่ำนี้ค่ะ มาให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็อยู่บ้าน มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์อยู่บ้านค่ะ บ่ได้ไปไส ฝนก็เซาตกแล้วล่ะ ก็เลยแล่นลงไปเก็บผัก แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้หมู่เบิ่งค่ะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ